สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่ห้อ Deye นะครับ เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,600 วัตต์นะครับ เป็น single phase ไฟ 220 นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ต่อแผงได้ 4 แผงนะครับ เขาจะ mark มาให้เป็น PV1 PV2 PV3 PV4 นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลั๊ก AC นะครับ ไปเสียบไฟฟ้าได้เลยนะครับ line neutral ground นะครับ แล้วตัวนี้จะมีเป็นเสาสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับ ตัวนี้1,600 วัตต์นะครับ รับโวลต์ DC เริ่มต้นที่ 25 โวลต์นะครับ สูงสุดที่ 60 โวลต์นะครับ VOC นะครับ สูงสุดที่ 60 โวลต์นะครับ อันนี้เขาจะมีสเปคตรงนี้ไว้ให้อยู่นะครับ Max Input Current นะครับ รับกระแสนะครับ 18 แอมป์นะครับ string ได้ 18 แอมป์นะครับ แผงนี้ก็ 18 18 18 18 18 นะครับ สูงสุด รับ power นะครับ ก็คือวัตต์จากแผงนะครับ ตัวนี้สูงสุดที่ 560 วัตต์นะครับ 550 560 ไม่เกินนี้นะครับ ต่อ string หนึ่งนะครับ ได้เต็มที่เท่านี้นะครับ ที่มันสามารถรองรับได้นะครับ output AC นะครับ 7 แอมป์นะครับ เป็นก็เหมือน inverter on grid นั่นแหละนะครับ แต่เนี้ยที่เขาเรียกว่า micro inverter นะครับ ง่ายต่อการติดตั้งนะครับ ในชุดนี้เขาก็จะมีที่เป็น AC plug ตัวนี้มาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ไว้เสียบกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปผ่านเบรกเกอร์แล้วเข้าตัวไฟบ้านของเราได้เลยนะครับ ซึ่งปกติชุดนี้มันจะมาควบคู่กับไอ้ตัว smart meter ที่เป็น Wi-Fi นะครับ แต่ว่าพอดีสินค้าหมดก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้นะครับ สแกน ซึ่งตัวนี้ที่ผมปิดไว้อยู่ตัวนี้ก็มี serial number นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ของเครื่องนะครับ สามารถต่อขนานกันได้หลายเครื่องนะครับ Micro Inverter นะครับ โอเค คลิปนี้รีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ